ชื่อ
สิริพันธ์ค่ะ
ครับ
ต้องเลยนะคะ การอินทิเกรตเป็นไทยต้องเซการหาปริพันธ์เป็นการย้อนกลับของ diff ที่จะมาหาอนุพันธ์จาก f prime f เป็น f x บวก c ครบครัน
บอกบอกมสามให้หน่อยผู้ชาย
อินทิเกรตตัวเลข dx คำตอบเป็นตัวเลขตามด้วย
มสามที่อยู่ข้างนอกมาหาหน่อย
x บวก c นะกัน อินทิเกรต x กำลัง n dx เอา n บวกหนึ่งหารด้วย n บวกหนึ่งแล้วบวก c เช่นกัน การหาปริพันธ์จำกัดเขตต้องอินทิเกรตนำ a b แทนใน x หลังอินทิเกรตแล้วกัน ผล b ลบ a เป็นคำตอบหรือ answer ของฉัน การหาพื้นที่ที่ปิดล้อมด้วยเส้นโค้งบอกตรงๆเราต้องขยัน เช่นเดียวกับการหานิพพานจำกัดเขต อยากดีด้วยต้องจากนี้ด้วยเกรดวาดกราฟพร้อมกัน
อะไรนะครับ
กราฟเส้นตรง
เพื่อนล่ะ
x กำลังหนึ่ง y กำลังหนึ่งพาราโบลาความหายหน้าทึ่ง
ข้อสอบ ห้อง
y กำลังหนึ่ง
เรียนเรียนอะไร
x กำลังสองไม่เหมือนกัน
ครูโอบอกว่าใส่ซองเรียบร้อยแล้ว
เรียนอะไร
จุดตัดแกน x
อะไรครับเรียนอะไร
โอบอกใส่ซองเรียบร้อยแล้ว
ซ้ายขวาแทนค่า
เรียนศิลปะ
y ด้วยศูนย์ได้ x สองค่าพร้อมกัน
โอเค
จุดยอดนี้แหละสำคัญ x เท่ากับลบ b ส่วน สอง a ค่า y หา h ได้
ก็เมื่อวานครูถามเกมบอกครูครับให้ผมช่วยเย็บข้อสอบช่วยอะไร
สี่ ac ลบ b กำลังสองหารด้วยสี่ a มันมัน พื้นที่ใต้แกน x
ก็บอกนะครับครูบอกว่าใส่ซองเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เพิ่มติดลบทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น พื้นที่บนแกน x คงไว้ทั้งเซตหลังอินทิเกรตทั้งหมดนั้น
ครูไม่สอนพื้นฐานด้วยเหรอ
แทน b ลงไปแทน a ลงไปเสร็จแล้วลบกันทันใดคำตอบ
ตอนไหน
y y เป็นตารางหน่วยพัน
ไม่แน่ใจเกมไม่ได้บอก